จะเข้าฝึกนักเรียนนายสิบตำรวจได้ต้องมีเงินเท่าไหร่ อันนี้นะคะเป็นแนวทางนะคะที่พี่ปูสรุปรวมไว้นะคะของนสต15เพื่อให้เป็นแนวทางให้กับน้องๆนะคะที่ กำลังจะเข้าเรียนหรือจะเรียนปีหน้าได้เตรียมตัวไว้ได้ทันนะคะเพราะว่าเงินก็ไม่ใช่น้อยเนาะเป็นหลักหมื่นเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของนสต15ตั้งแต่ภาค1จนถึงภาค9นะคะบชนและตชดนะคะภาค1ค่ะจะอยู่ที่ 28,500 บาทนะคะภาค2 30,500 บาทภาค3 28,200 บาทภาค4 29,950 บาท ภาค5 26,000 บาทภาค6 30,000 บาทภาค7 27,000 บาทภาค8ค่ะ 30,200 บาทภาค9 30,600 บาทบชน 27,800 บาท ของบชนนะคะจะมี ฝากฝึกด้วยถ้าเกิดไปฝากฝึกที่อื่นอย่างเช่นไปฝากฝึกภาค4ก็น้องต้องจ่ายในเรทภาค4นะคะ มาตชดค่ะ 23,319 บาท อันนี้เป็นคร่าวๆนะคะไว้เตรียมตัวก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บวกลบประมาณนี้นะคะแต่ถ้ามีไว้สัก 35,000 อย่างเงี้ยก็พอดีเพราะว่านอกจาก ค่าใช้จ่ายพวกนี้แล้วมันยังมีอย่างอื่นอีกนะคะอย่างเช่นการเก็บของกองร้อยนะคะค่าซักผ้าค่านู่นค่านี่มันมีอีกหลายอย่างเลย เป็นคนมีค่ามากนะคะยังไงก็เตรียมตัวในการอ่านหนังสือแล้วก็เตรียมเงินไว้ด้วยนะคะ